อดแล้วใส่ทำไมอีกอะ ฮะ ถอดแล้วใส่ทำไมอีกอะ ฮะ
ไม่
ใส่ไม่ได้
ไม่ใช้ให้หน่อยไม่ใช้ให้หน่อย
ก็น้องถอดแล้วน้องใส่ทำไมอะ
ไม่ใช้ให้หน่อย
อ่าให้ไดโนเสาร์จ่วยเลย
มาให้ได้เราทักด้วย
จ่วยอะ
มาให้ได้เราทัก
บ้าเฮ้อเออมันอย่างอะลองใส่ลองใส่ได้ก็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 
ไม่ใช้ให้หน่อย
เอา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 
ไม่ใช้ให้หน่อย
<laughs> อาตีกันตีดีๆกะ ทำดีๆสองข้างดีๆ เป็นหูดีๆกันลูกเอาเอาเท้าใส่ลงไปในรูค่ะ ทำได้อยู่ใส่เลยใส่ดีๆลูก นั่นไงจะได้ละจะได้ละ อันนะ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 เออเอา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  นั่นไง ได้ไหม แต่สีขาวมันต้องอยู่ข้างบนครับสีดำต้องอยู่ข้างล่างโอ้ยโอ้ย
เจ็บ เจ็บ
ฮะ สีขาวต้องอยู่ข้างบนสิ เอาข้างล่างออกตัวเอาโซนมันออกปุ่นนะ เอาตั้งหลุมออกกันลูก ได้กำไร ไหนดูสิไหน อืม
จะไปโดนหนาม
โดนหนามไหนลูก ไหนหน่อยดูดิโดนหนามไหน
หนามพี่ปุ่น
โอเคแล้วกะ ทีอ่ะ <laughs>